สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแต่งรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า Fortuner GR Sport 2022 ใหม่นะครับ วันนี้มาในชุดApollo นะครับผม สีขาวมุกนะครับ ตัดโดยสีดำนั่นเองนะครับผมเป็นดำเงานะครับ เพิ่มความแตกต่างนะฮะดูโดดเด่นนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวโฉมหน้าของ GR Sport ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมด้วยเส้นสีดำด้านหน้านะครับ ที่วิ่งจากเบ้าตัดหมอกด้านซ้ายจรดด้านขวานะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับผม เพิ่มให้ดูมิติของหน้ารถนะครับ ดู โดดเด่นแตกต่างมากขึ้นนะครับผม และก็ยังมีความพิเศษนะฮะดูเท่มากขึ้นด้วย ครอบไฟเลี้ยวตรงนี้นะฮะที่มีการเป็นเส้นๆนะครับ ให้เพิ่มมิติให้กับตัวไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบ สปอร์ตขึ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Fortuner GR Sport นะครับผม ดูลงตัวมากๆในชุด Apollo นะครับผม ตัวนี้เป็นสำหรับด้านหน้านะฮะไปดูด้านหลังกันนะครับ ชิ้นนี้มี 2 ชิ้นนะฮะชุดนี้มี 2 ชิ้นจะมีชิ้นด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับปลายท่อนะฮะในสไตล์ luxury นะครับผมเป็นท่อคู่นะฮะ เป็นแบบทรง VIP นะครับผมจะทำให้ท้ายรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่นะครับผม เฉียวแล้วก็โฉบเฉี่ยวโดดเด่นนะครับ ลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับตัวตรงกลางที่เป็นสันคีบนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะฮะโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับผม มีเพิ่มเติมนะฮะตัวคิ้วท้ายนะฮะ Fortuner รุ่นไฟหรี่ยาวนะครับผมอีกด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม จัดเต็มทั้งคันเลยนะฮะสำหรับอุปกรณ์แต่งของเรานะครับผม ด้านข้างก็ยังมีเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ part อะไหล่แท้ของ Toyota ลาย Kevlar นั่นเองนะครับผมตัวก้านกระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แบบ Sequential Light นะครับผมตัวนี้นะฮะ รับกับไฟเลี้ยวด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อย่างสวยงามนะครับผม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะฮะ รอบคันเลยนะฮะในตัวของ Legender และ GR นะครับ นิยมติดกันมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม ท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ ชุดแต่งสวยๆแบบหล่อๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามนะฮะ TLK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ